จริงๆแล้วคือไอ อย่างเวลาลูกค้าโทรมาหรืออะไรเนี่ยสัญญาณการโทรมาหาลูกค้าเนี่ยชัยมีการบำบัดลูกค้าเบื้องต้นด้วย
ครับ อ๋อ
อย่ารีบปฏิเสธ
สมัยก่อนเนี่ยผมก็ชอบทำอะไรเร็ว
อ่า
ตอนนี้ก็รู้ว่าถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยก็จะช้าไว้ก่อนช้าแต่ชัวร์นึกออกไหม
ครับ ครับ
สมัยก่อนลูกค้าโทรหาผมนะครับบอกว่า ชัยเนี่ยพี่ไปตีสควอตมาเคลมได้ไหม
อ่า อ่า
เราบอกทันทีไม่ได้ โอ้โหลูกค้าโกรธมากเลยนะ
อืม
ลูกค้ารู้สึกว่าเราไม่พยายามจะช่วยเขาอะ
ครับแสดงอะไรสักนิดนึงไหมใช่ไหม
นึกออกไหม มันไม่ได้แสดงน้ำใจเลยตอนหลังเนี่ยลูกค้าโทรมา
ครับ
รู้ทั้งรู้ว่าเคลมไม่ได้นะ
อ่าอ่า
ผมบอกว่าพี่เดี๋ยวผมดูให้
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูให้ผมดูกับฝ่ายดูคุยกับฝ่ายพิจารณาให้เราก็รู้หรอกมันไม่ได้อะ
อืม อ่า
ท้องอย่างเงี้ยท้องเคลมได้ไหม
อ่า อืม
ท้องได้ไหม
ต้องไปทำ ต้องไปเคลมกับคนที่ท้องทำให้ท้อง
ไม่ต้องไปเคลมกับเจ้าไอ้คู่กรณีไอ้คนที่ทำให้ท้องใช่ไหม
<laughs>
มันเคลมไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่รีบตอบเราก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็บอกพี่เดี๋ยวผมดูให้ผมคุยทางฝ่ายให้ผ่านไปวันหนึ่งเราไม่ได้ทำอะไรหรอก
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม อืม
อีกวันหนึ่งก็โทรหาเขา
ครับ
พี่ผมไปคุยแล้วไม่ได้ว่ะ
อื
ไม่ได้เราก็ทำขำๆไป
ม อ่าอ่าอ่า
ต้องไปเคลมกับคู่กรณีพี่ไอ้คนที่ทำให้พี่ท้องอ่ะ
อ่า อ่า
เพราะท้องมันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุ
<laughs> เป็นความตั้งใจ
เฮ้ยใช่แต่มันเป็นอุบัติเหตุนะเว้ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมบอกผมรู้พี่ตั้งใจแหมเต็มที่วันนั้นผมรู้ก็ขำไปอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ขำกันไป
คือไม่รีบ
<laughs>
ไม่รีบไม่รีบ
อย่างลูกค้าแฟกเคมใช่เราก็มี
โอ้ลูกค้าแฟกเคลมเนี่ยเวลาเรายุ่งๆนะ
อ่าอ่า
บางทีเล่นกอล์ฟอยู่อย่างเงี้ยมาไฮโซนะเล่นกอล์ฟนะ
อ่า อ่าอ่า
คือบางทีลูกค้าโทรมา คือระบบบริษัทเนี่ยผมไว้ใจใช่ไหมผมรู้เลยว่าแฟกเคลมยังไงก็ไม่เกิน3ชั่วโมงหรอกเอ้า
ครับอ่า อ่าอ่า
ลูกค้าก็ธรรมดาแฟกเคลมเสร็จปั๊บก็โทรมา
อืม
เฮ้ย ทำไมเนี่ยพี่ส่งแฟกเคลมตั้งแต่เที่ยงแล้ว
อ่า
บ่ายสองทำไมพี่ยังไม่ได้เลย
ครับ อ่า
เราก็รู้แล้วมันอยู่ในขั้นตอนถูกไหม
ครับ
บอกพี่ใจเย็นเดี๋ยวพี่ทำไปตอนไหนเที่ยงเดี๋ยวผมดูให้พี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมโทรกลับผมก็วางโทรศัพท์ปั๊บ
อืม อืม
ตีกอล์ฟต่อ
อ
ไม่มีอะไรนะก็ตีไป
ื ม
ผ่านไปสักก็เดี๋ยวมันจะจัดการเองแหละระบบบริษัทอะ
ไม่ได้โทรเข้าบริษัทเลย อ่า อ่า
ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงสี่ผมก็โทรว่าพี่เป็นไงเรียบร้อยไหมเรียบร้อยแล้วขอบคุณมาก
อืม
น่าเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเงินชดเชยผมจะรีบส่งไปที่บ้าน
อืม
แต่กูไม่ได้ทำอะไรเลยนึกออกไหม
หายเร็วๆนะพี่
เร็วๆคือระบบมันถูกสร้างมาดีอยู่แล้วนึกออกไหมเราก็รู้อ่ะผมไม่รู้จะโวยวายไปทำไมอ่ะใช่ไหม
อ่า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  อืม <laughs> เนียนมากเลยนะเนี่ย
เนียนมากครับเนียนมาก
<laughs>
แต่ว่าเวลาเราทำให้ลูกค้ากลายเป็นญาติเราเนี่ย
ครับ
ผมก็จะมีเทคนิคในการทำให้ลูกค้ากลายเป็นญาติกลายเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลากลายเป็นญาติกลายเป็นครอบครัวเดียวกับเราปั๊บเนี่ย มันคุยกันง่ายไง
อืม
ไม่เหมือนลูกค้ากับตัวแทนแต่ทุกคนคือญาติเรา
อืม อืมซื้ออยู่แล้ว
คือรุ่นพี่จะสอนให้เราฝึกเปิดบัญชีออมใจ
อา
ไว้กับลูกค้าเปิดไว้เยอะๆวันหนึ่งเราจะไปถอนเมื่อไหร่ก็ถอนได้
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าเราไม่เปิดบัญชีออมใจไว้ให้เขาเลยนะครับวันที่เราอยากจะได้เนี่ยก็หมดโอกาส
15 ปีใน AIA เนี่ยได้ให้อะไรกับธงชัยเยอะมาก ใช่ไหมครับ
ก็ สำคัญเลยนะพี่ผมรู้สึกว่า ผมได้มีโอกาสดูแลคนที่เรารัก
ครับ ครับ
อย่างดีเอาพูดอย่างดีนะ
อืม
ผม คือตอนที่เสียคุณพ่อเนี่ยก็รู้สึกเสียใจนะแต่ว่าพอย้อนกลับไปก็ไม่รู้สึกเสียดายเพราะว่า
ครับ
ผมไปอินเดียมา4 รอบผมไปบวชเนี่ย 2 ครั้งแล้วก็ทุกครั้งก็จะเหมือนกับ
อืม อะฮะๆ
ตั้งใจจะบวชให้พ่อกับแม่ แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
พ่อเนี่ย ผมพาพ่อไปที่อินเดียได้ไปบวช
ครับ พาพ่อไปบวชที่อินเดียอืม
ที่อินเดีย พาพ่อบวชที่อินเดีย
เห็นบอกเมื่อก่อนพ่อนี่ก็เป็นคนที่ดื่มเหล้าทุกวัน
พ่ อกินเหล้ามา20โอ้ไม่ใช่สิ กินเหล้ามา40 ปี
อืม
กินเหล้าเลยนะกินเป็นแบบพ่อกินเขาเรียกว่ากินเป็นน้ำอ่ะ
อาๆ อาๆ
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย รุ่นพี่ก็สอน
ครับ
รุ่นพี่ก็แนะนำว่า เฮียเฉอยเนี่ยบอกผมนะบอกว่า
ครับ
ถ้าเราอยากจะการันตีว่าชาติหน้าเนี่ย
อา อา
ได้ไปสู่สุคติเลยนะ
ครับ
คือเราจ่ายเบี้ยประกันปีหนึ่งเนี่ย เป็นแสนๆในชาตินี้เพราะว่าการันตีว่า บั้นปลายชีวิตเราสบายใช่ไหมมีเงินออม
อา อา
แต่ถ้าเราอยากการันตีว่าชาติหน้ามีที่อยู่แน่นอน
ครับ
ก็ให้มีโอกาสไปแสวงบุญที่อินเดีย
อืม
พอผมทำของผมครบแล้วเนี่ยผมก็พาแม่ไป
ครับ อา
แล้วก็มีโอกาสพาพ่อเนี่ยไปบวช
อืมครับ
ที่อินเดีย แล้วก็ไปหลายประเทศนะครับตอนนั้นพ่อไปบวชรุ่นเฮียชูรัก
อืม คุณชูรักด้วยอืม
คุณต๊อบชนะทิศ
ต๊อบชนะทิศต๊อบก็พาพ่อไปด้วยใช่ไหม
ต๊อบก็พาพ่อไปบวชนะครับ
โอ้ครับอือฮึ
ฮะ แล้วก็
อืม
สุดท้ายวันที่พ่อเสียเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำ
ครับ
หน้าที่ลูกที่ดี
อืม
เพราะว่าพ่อก็ไป convention กับผมหลายครั้ง
ครับ
พ่อมีโอกาสไป พ่อไปล่าสุดฮ่องกงพ่อจนไม่อยากไป
อา
พ่อก็บอกว่าไม่เอากูเบื่อ
ๆครับ
ไฮโซบ้านผมเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อาๆ
คือ
ไปอยู่นั่นแหละ <chuckles> ติดอยู่นั่นแหละใช่ไหม
ไม่ไปผมก็บอกถ้าไม่ไปก็เสียฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมีโอกาสพา
ครับ อือฮึ
คือเรารู้สึกว่า ก็อาจจะเสียดายละตรงที่ถ้าพ่ออยู่เนี่ยเราจะได้ดูแลพ่อได้เยอะกว่านี้
ครับ
เพราะว่าพ่อผมเกษียณตอน61เองพ่อขับรถ10 ล้อ
อืม
เกษียณตอน61แล้วก็พ่อเพิ่งได้พักไม่กี่ปี
อืม ครับ
นะครับก็เป็นมะเร็ง
อืม
ตอนเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมก็จะนอนอยู่ที่จุฬา
ครับ
นอนเฝ้าอยู่ที่จุฬาเลยทุกคืน
อาๆ อืม
วันที่เราทำหน้าที่ลูกก็ยังคงทำหน้าที่ตัวแทน
ครับ อืมนะครับทุกวันนี้ชีวิตของธงชัยปั้นบุญ
ครับ
ถือว่าเป็นไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่า ชีวิตเวลาทุกครั้งเนี่ยผมก็จะใส่ ทัศนคติที่เป็นบวกให้กับตัวเองนะเวลาท้อแท้โดยเฉพาะงานเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกำลังใจตกบ่อย
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าผมกำไรแล้ว
อากำไรแล้ว จากอะไรครับ
คือลองนึกแบบนี้นะครับผมไม่จบปริญญาตรี วันนั้นไปสมัครเรียนโทกับพี่สมหมาย
อ่า
เราก็ไปสมัครเรียนโทเขาไม่ให้เราสมัคร
อืม
เขาบอกมึงไปเรียนจบปริญญาตรีก่อนถึงจะมาสมัครโท
<laughs> ข้ามขั้นตอนไปได้
ผม ก็ไม่เข้าใจอ้าวเรากูไม่รู้นี่ใช่ไหม
<laughs>
เพราะเราผมไม่จบปริญญาตรีพี่
อ่าอ่า
แต่ว่าผมทำงานเงินเดือน 30,000 เป็นไปได้ไหม เงินเดือน 30,000 อาจจะดูเวอร์ไปแต่ว่าถ้าผมทำงานเงินเดือน
อ่าอ่าอ่า
30,000 ปีหนึ่ง
ตีว่า 30,000อ่า
ผมมีรายได้
ครับ
360,000 ก็โบนัสอีกเป็น
ครับ
400,000 ผมมีโอกาสทำงานแต่อายุ20จบ60ก็40ปี
ครับ
ผมจะมีรายได้ทั้งหมด
อืม
ถ้าเงินเดือน 30,000 ผมมีรายได้ทั้งหมด16ล้าน
อืมทำจนถึงเกษียณ
ทำถึงเกษียณนะผมไปทำงานบริษัทเงินเดือน
เงินเดือน 30,000
30,000 ผมจะมีรายได้ทั้งหมด16ล้าน
อ่าอ่า
พอถึงวันนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าผมเลย16ล้านมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
เพราะนั้น ขอบคุณนะครับ <coughs> ผมเลย16ล้านมาหลายปีเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยกำไรล้วนๆผมรู้สึกว่าขายประกันได้ก็กำไรขายไม่ได้ก็เฉยๆเพราะเรากำไรแล้ว
อ๋อ อ่า อ่า
ตัวเลขดีก็ดีตัวเลขไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะเรากำไรแล้วเกษียณแล้ว
อ่า เกษียณแล้ว อ่า
ผมเกษียณเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
หลายคนถามพี่เกษียณพี่อยากทำอะไรกูอยากทำงาน
<laughs> เกษียณแล้วอยากทำงาน
นะครับก็ทำงานก็ทำงานต่อไปแต่ ผมเกษียณแล้วไงผมเลยในสิ่งที่ผมควรจะได้มาเรียบร้อยแล้ว
อ่าโอ้โห
นะครับผมก็เลยมีความสุขเพราะฉะนั้นเราได้ทำอย่างที่เราฝันเอาไว้อะพี่ผมมีโอกาสดูแลคนที่รัก
ครับ อ่า
ผมซื้อบ้านผม
ฮะ
มีคอนโดอยู่ริมน้ำ
ครับ
ผมใช้รถที่เราอยากใช้อะ
อ่าอ่า
รถเบนซ์หรืออะไรที่เราอยากจะทำเรามีโอกาสพาคนที่เรารักไปเที่ยวโดยที่ไม่ต้องคิดมาก
ครับ ครับ
ผมได้เดินทางไปเยอะแยะ
อืม
แล้วก็ได้ทำอย่างที่เราอยากทำ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่หลายคนบอกว่าถ้าวันนี้คนทำสิ่งที่ต้องทำก่อน
ครับ
ก็จะได้ทำในสิ่งที่อยากทำ
อืมทำสิ่งนี้ต้องทำก่อน
ครับ
แล้ววันหนึ่งเราจะถึงวันที่เรา ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
อยากทำใช่ครับ
นะครับโอ้โหเสียดายเวลาหมดแล้วเรื่องราวเขาเยอะจริงๆนะผู้ชายคนนี้
ครับ
ต้องขอขอบคุณมากนะครับธงชัยได้รู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายกับธงชัยและได้ประโยชน์มากมายนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ขอขอบคุณนะครับคุณธงชัยปั้นบุญครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ